โอ้ยไอ้เจ้ามึงรู้มึงอ่ะ
มา มามึงเรากับเด็กเล็กด้วย
เด็กเล่เด็กทหารเอ้ยเด็กเล่ลากอวนครับผมลากอวนลากอวน
เดี๋ยวแบบแนวให้คนรถไฟ
เงาคนรถไฟเลยบุญ ลากอวน ประเดิมมือแรก ประเดิมมือแรกเลย
มึงเนี่ย อยู่บ้านเขายังก็ปลาเสียบทงตัวทำใดมึงดู มึงปลาเสียบทงของนี่
ปลาเสียบทงทะเล นะ
มึงปลาเสียบทงบ่ ไม่ก็เครื่องส่วนลงสามแขน
ปลาเสียบทงเบิ่งเลยปุ่นน่ะ
ไป
มันยาวแม่ปุ่นน่ะยาวอีหลีปุ่นน่ะ
พูดน่ะ
ยาวแม่ปุ่นน่ะ
ยาวปุ่นน่ะอาญาอาญาเลย
เบิ่งปลาด้วยวะเนี่ย จักปลายังปลายังแล้วมั้งนี่
อันนี้ปลาดอกไม้ก็มีวะ
ลงไป นี่มันมีหลายปลาเป็นปลาทะเลครับผมนี่ อันนี้เป็นปลาออกท้องๆเองมั้ยปลาอย่างนี้ อีปู
พี่ปลาจะต้มใหญ่ตัวนึงอ่ะ ปลาทูเขาปลาทู
ปลาทู
ปลาทูเขาอยู่
ปลาทูก็มีเด้
ปลาทู
เสียบลง
อีกตัวนึงซ้ำแขนเนี่ยมันออกมามันออกอยู่ตรงนั้นนะเนี่ย มันเขามีบอลปากแดงๆปลาจับตรงแบบนี้
อันนี้ปลาทูบ้างเนี่ยปลาทู ปลาทู กอแค่บนเงาอ่ะพูดนะ ลากอวน
แม่มันออกแม่เนี่ย
พูดนะโดดโด่งโด่งพูดนะลากอวนเนาะ
ปลาที่ขึ้นนี่มันแล่นออกลอดไส้ไหมแล่นลุดออก
นี่ ลากอยู่กลางทะเลครับผมโอเคครับผม สุดยอดอีหลี